สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆตีจังหวะซองโก้นะครับที่ผมตีไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม จริงๆบอกไว้ก่อนว่าจังหวะซองโก้ที่ผมตีไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับผมมันเป็นแบบอย่างง่ายนะอย่างง่ายนะครับผมจริงๆเนี่ยถ้าเรามีเขาเรียก foot clave นะเป็น cowbell ที่อยู่ใช้เท้าเหยียบเนี่ยมันจะมีมนต์เสน่ห์ของความเป็นซองโก้มากกว่าก๊อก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 แต่สำหรับ เพื่อนๆหรือน้องๆมือใหม่เนี่ยเอาตรงๆเลยนะมันยากมากนะผมก็ใช้เวลาฝึก บอกตรงๆว่าเป็นเดือนเหมือนกันช่วงที่ฝึกนะช่วงที่ฝึกนะครับแต่ตอนนี้ด้วยไม่มี foot clave ด้วยนะครับจะใช้ hi-hat ถามว่าได้ไหมนะครับแต่มันก็จะไม่ได้มนต์เสน่ห์นะครับเอาเป็นว่าสอนแบบง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะครับใครที่ตีแบบนี้ได้แล้วเดี๋ยวโอกาสต่อๆไปเดี๋ยวผมหาซื้อ foot clave มาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาสอนแบบมี foot clave ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค เรามาดูจังหวะซองโก้แบบง่ายนะครับผม เราจะตีที่ ride มือขวานะตีเป็น ตัวดำ1 2 3 4 snare นะครับผม snare เนี่ยจะมาจังหวะและ ของจังหวะที่ 1 1 และส่วนจังหวะที่ 2 จะมาเป็น จังหวะอะ 2 e and a จังหวะที่ 3 ไม่มีแล้วก็มาลงที่จังหวะ4พร้อมกับ ride ส่วน bass drum จะมาจังหวะที่ 1 จังหวะอะของจังหวะที่ 1 จังหวะและของจังหวะที่ 2 จังหวะอะของจังหวะที่ 3 แล้วก็จังหวะและของจังหวะที่ 4 ลองช้าๆดูก่อนนะครับผม 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a ลองตีเร็วขึ้นนะลองตีเร็วขึ้นนะครับผมบอกตรงว่าจังหวะนี้ถ้านับไปด้วยเนี่ย มันจะยากนิดนึงยากมากๆด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองพยายามซ้อมช้าๆแล้วก็ค่อยๆเร่ง speed ตัวเองขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม เอา ride มาก่อนนะเวลาฝึกเอา ride มาก่อน2 3 ไป เวลาฝึกตี ride มาก่อนตี ride มาก่อนคราวนี้ลองเร็วขึ้นเร็วขึ้นตี ride มาก่อนเหมือนเดิมนะครับเวลาฝึก คราวนี้ผมจะลองตีแบบต่อเนื่องแล้วก็มีลูก fill ลูกอะไรด้วย ก็ประมาณนี้พยายามฝึกจากช้าๆก่อนนะแล้วก็พยายามฝึกทีละอย่างอาจจะ ride กับ snare ก่อน นะครับแล้วก็ ride กับ bass drum หรือ ค่อยๆผสมเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะงงหน่อยเพราะว่าเอาตรงมันขัดกันไปขัดกันมาเนาะก็ลองไปพยายามฝึกซ้อมดูแล้วกันนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ